ถ mm ูจ hmm. ่านูจาบิงูจากนูากนูากนเอาูจาเอ้าเอจากนเราไ่อยากูต่าบ่บ่อหรอเอ้าสบายดีด้อพี่น้อ่ช่ยสบายดีจิ๋สุดๆจิ๋น่น้องเป็นมือนี่กัเป็นมือที่ปากับรุงสิบ่เพื่อนนะพี่นองเอาเอา ปากกับลูกเพื่อนิเข้าสวนเลยพี่น้องเอ้ยเขา้าสวนอันนั้นสวนมันดเลยพี่น้องนั่งก่ายคือแดดบนญหมัดเนาะแดดจ้ามีแต่ว่าปีกับมีมีกับพอมีมีกับปีด้านสองคนกับเมบย์น้องกับยายเพื่อนหัวหน่อยป้งเพื่อนสิเอาดูเพื่อนขาวนับน้นองเพื่นมันอันนั้นดูเพื่อนกาประมาณสองปีปลายไหนคุณน้อง ก็ข be be ึ้นสิยากิดเนาะเพราะว่าไปมันมนไกลแหละมันฮอนมันเดดวับบีก็ได้จะเอาตื่นแตจะสาวดามสาวแหงจะเอาขนมทีเมียฝากเมื่อไหหันไปะนะไหไหด้านเนาะ่น้อไหด้านไปกินอยู่ส่วนแต่ก็ป้าให้ม่ๆนะเอาหยคุไปกินอู่สชวนพอาว่สชวนนมันบ่มีอะลยโดยเอา มันบูมีห่านขามันกมันไกลห่านขาแห้งแล้วก่น้องมันอยู่โอกีอยู่ในป่าในตรงสัญญาณนิดแต่วูมี่นนองเลยเพื่อจะต้องการมือเพื่อะไปกินหอดด้ันมีมียังกินมาหลายแล้วมีมี่กะว่สบายประมาณสามบ้านเนี่ยก่แต่บ่าเป็นหมกเป็นยังกะเส้าเนี่ยะไอกะเดิมเส้าเนี่เอ้ลยกินหอดอ้ายเหรอกินหดอ้ายกันเ ที่เขาจะบอกอะไอเสียเขาชวนมันมีมีก็เป็นคนเดียววันผู้เด่นก็อ้ายนะผัานี่หอยเจ็บหอยปวดเดิมใหญ่แต่ก็เดิมเด้อเดิมอยากไปแต่ก็เดิมเจ็บได้ไปเนอะเอาอะได้สามารถเอาดุกอยู่เอวได้ตลอดเนาะโดยให้อ้ายพวกเราไออ้ายไปกินชวนมันเนาะไออ้ายซุกเนาะให้าุกไปกินชวนมัน เป็นเอ้าเป็นเอ้าเป็น้าเจ้าพิ่งจากตวกินเอาไปเลยสิไปไปเิ่งเพิ่งก็นังเตรียมแบกเครื่องของเสืออไลูปไปส่งลูกนะส่งลูกกับปะนะดีใจเออกินห่อนปะากรุกนะนีใจบ่ พอม่มีบ่ได้ไปเด้อเพราะว่าเฮ็ดเบียดค่าบเบียดอยู่นั่แต่ละปีพอม่มีก็เข้าไปน้ำเข้าไปสวนมันตายตกป่ะลงดูดเนี่ยดูไปปะกินมืดเนี่ยบอน้อกินทอดอ่ะอ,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 อยู่วันี่ลูกอ่ะจะเข้าสวนปลาจะเหตุรูโดย À, nó mà áo đó có nụ áo thông đi nè ai cái ai đứ bơm khảo xuân rồi xúc kỳ thọt đó Nên nội nó sẽ khảo xuân mắt Như năm sáu một bài đọc một bài nó mà một bài đọc nó nếu năm sáu nó hả bay <laughs> ừ. bố một bay đó bay hệ sáng bay cá phải hả ồ tiền thân huyện là tây tồn chứ năm mẹ ngắn độ hả เนื้อหายกอเสียหายเพื่ออคือแต่วากินหวอ้ายเสมออายไปชวนเลยคือตัวฉัโอ้ยฉหายจะกินยัง เขาเขาป็นเนื้อเนาะน่ามเนา่เอไน่นน่เน้นีน้่เนอปนเนิ้อ่เน้นเน้อไมห่เน้อไป้อไปหน่ไปน่้อปน่อเนื้มอเนาหน่น้อน่อน้อเไ่้นก้อหน่อยเนน

เออไ,ไ okay. ดดอ้ก็ครับไปตรงมาอยู่น้ำสาวตรงมาโอ้เตรียมสิไปเป็นค้นตาหนึ่งเดือนนมานู่นแม่เคยบอกว่าคือบอกไม่ห้ามหมอ นักอยู่บ้างเห็นแล้วใครจไปนะไปกับไปสักโอหตายดอกมึงในตูปะหาตาเงินหาคข้ามีหนิมีสินไปจนป่าบ่อืมลูกอืมไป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 เอาหนักขึ้น บายบายคุอว่นนี่คืนก่อนค่ะยันเพิ่นเพิ่นเตีงเงเงยงท่านอาอไปน้ำอาอารทศอนเดีไยไล่ปเลยหายมาติ <laughs> มึงจะเป็นอาการพคตมันจะเป็น mai đó Con thì được đó, ui thật là nhấp, uổng, ai chụp khai sửa, Đi ào ngáo, à, muốn mán gì để bay đây nè มันจะได้ไปไม่วายคือหอ,อได้น่าถึง,งนั้นแหมไปปลาได้เลยปมนจังได้ดลุกไปปลาเดาเป็นยังไงล่ะฮึฮึฮะไปกินหอด,ด้งก,กับปลาอยู่เปล่า กินหอดมาหรกโอ้ยบบไปดอกไปไปแม่ผ้าย่างไปไปเดกไปไรหน้องอยอือนชูป่ากระดุงไปไหนี่เห็นบ่พผนไปไหนพุนไปเด้วโอ้ยไปเมื่อไปเมื่อกันครับดู รถอ่ะด <S ọ> ้วยโดยเนื้อลูกกระมาประมาณเดือนหนึ่งเป็นังไลูกปานี่ป่าอะไรป่าไปหาเงินเด้ออยู่น้ำกันคขมือขมือพี่น้องมันกระเดือกเหนเหาะกันเนาะป่าไปหาเงินป่าด้วยป่ากระหน่องไปหาเงินป่ากระหายไปหาเงินป่ากระปุกมาด้วยป่มันขึ้นในพันมาเมื่อบ้านเนาะพันมาเมื่อบ้านพันมี่ไปเอาโดดไป ลูกเนี่ยพาไปเอาบดเอามาสับตื่นก่อนว่าชิพ่าอันนึงมาส่งลูกกระป๋าเงียบเลยเนี่ยเมีแต่บอบดีเก็แตวกระโดกแล้วก็โอเป็ดตคนเลยะจะหายน้ำจะหายน้ำปุ่นนั่งลูกเป่าผู้ด,ด่างหัดเสร็จได้จนมาดบอกกับพระท่านเตือน ตายเดอ่นวงมันเปื้นคนคนเดียวนะคนเดียวอเห็นนะดเห็นนะโดยพูนแมเนหมูกันขีหมูเขียวนาะมันกรเสเด้พูนพูน ออกกันเด้อเจอกันใหม่พี่น่องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายบังบายบายก่อนคนดือคนบาหูแม่ตีไรโดยแม่บาตีคนหูอ เห็ดไอ้สุก <cl> ว่าเห็ดปลาเฮ็ดเอียงเนี่ยนะเฮ็ดเอียงนะหึมเธเฮ็ดเอียงเนี่ยฮะเอาเฮ็ดมองงามดูมัวง่ามคอยไอ้ขวดบ้าน